สวัสดีครับนักเรียนวันนี้คุณครูนะครับจะมาสอนวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับโดยการเรียนรู้ที่สองรักชาติศาสตร์กษัตริย์ เรื่องวันสำคัญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ วันสำคัญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจและศรัทธาของปวงชนชาวไทยนำมาซึ่งความสงบสุขและความสามัคคีของคนในชาติดังนั้นสถาบันพระมหากษัตริย์จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับต่อสังคมไทย วันจักรีนะครับตรงกับวันที่หกเมษายนของทุกปีนะครับถือว่าเป็นวันสำคัญของ สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเป็นวันของ ราชวงศ์จักรีเป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์จักรีนะครับคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ วันต่อมานะครับคือวันฉัตรมงคลครับตรงกับวันที่สี่พฤษภาคมนะครับ เป็นวันที่ รัชกาลที่สิบนะครับขึ้นครองราชย์อย่างเป็นทางการนะครับ วันแม่แห่งชาตินะครับ ตรงกับวันที่สิบสองสิงหาคมของทุกปีนะครับเป็นวันพระราชสมภพของ พระราชินีในรัชกาลที่เก้านะครับ วันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับตรงกับวันที่สิบแปดสิงหาคมของทุกปี วันปิยมหาราชนะครับตรงกับวันที่ยี่สิบสามตุลาคมของทุกปีนะครับ วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้านะครับตรงกับวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนของทุกปีนะครับเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่หก พ่อแห่งชาตินะครับตรงกับวันที่ห้าธันวาคมของทุกปีนะครับเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ครับนักเรียนก็ได้ทราบวันสำคัญ เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วนะครับ แล้วเราก็พบกันใหม่นะครับในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ